สวัสดีครับ ผมพชระอุ่นเจริญครับ
ดิฉันนางสาวปรัชรีอึ้งรันภักดีค่ะ
ผมกิจการนำสว่างรุ่งเรืองครับ
พวกเรานะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยในการเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาอาเซียนระดับภูมิภาค ซึ่งครั้งนี้ก็ได้จัดมาเป็นครั้งที่ เก้า แล้วครับ
ซึ่งการแข่งขันจะเป็นรูปแบบออนไลน์ และจะจัดผ่าน Zoom Application ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจขอแสดงความชื่นชม ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือได้แสดงความสามารถออกมา ได้มีโอกาสพบปะเพื่อนแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน
การแข่งขันครั้งนี้ให้ประสบการณ์ใหม่ๆหลายอย่างมากๆเลยครับ แล้วก็ให้ผมทำในสิ่งใหม่ๆ ได้ก้าวข้าม safe zone ของตัวเองครับ
และสำหรับผู้ชมทางบ้านประโยชน์ที่จะได้รับจากรายการนี้ก็คือ ท่านจะสามารถแบบเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาเซียนได้ แล้วก็ยังมีความเป็นการเพิ่มความตื่นตัวมากขึ้นสำหรับการรับฟังข่าวสารเกี่ยวกับอาเซียนค่ะ